สวัสดีค่ะ V1 Aliszt นะคะ ยินดีต้อนรับสู่รายการช่วงของ V1 แห้งไหมก็คือวันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นเกมกันนะคะ โดยที่เราเนี่ยจะจับฉลากคำที่อยู่ในถุงนี้นะคะ โดยที่เขียนจากพี่ๆทีมงานนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะโทรหา member ในวง Aliszt นะคะหลายคนกันนะคะ แล้วก็ทำยังไงก็ได้ให้ member พูดคำที่อยู่ในกระดาษออกมานะคะ ถ้าสมมติ member ไม่สามารถพูดประโยคที่เราจะให้พูดได้ภายใน 2 นาที ครบ 3 คนเมื่อไหร่นะคะ หนูเนี่ยก็จะมัด twintail นะคะ แล้วก็โพสรูปอ้อนแฟนคลับแบบนี้เน่นะคะ นั่นเอง โอเค ตามนั้นละค่ะ ก็ไปเล่นเกมกันเลยอ๋อแล้วก็ก่อนที่จะไปเล่นเกมกัน ก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆ แล้วก็กด subscribe กดไลค์ให้คลิปนี้ด้วยนะคะ ถ้าชอบกัน เพราะฉะนั้นไปเล่นเกมกันเลยดีกว่า โอเคค่ะ เรามาเริ่มคนแรกกันเลยนะคะ ก็คือพี่ยูจี้นั่นเองค่ะ ก่อนเราจะโทรไปหาพี่ยูจี้เนาะก็เราก็จะจับฉลากคำในนี้กันนะคะก็คือเป็นคำว่าจอห์นซีน่านะคะ ก็มาเริ่มโทรหากันเลย
เดี๋ยว
หรอพี่ยูจี้ทำอะไรอยู่อะ
ดูทีวี
ดูอะไรอะ
มาสเตอร์เชฟออสเตรเลีย
<laughs> ทำไมดูอย่างนั้นน่ะ
ดูประจำอ่ะทำไมเหรอ
เอาเหรอ อ๋อเออถามหน่อยดิไอพี่รุจี้ดูมวยปั้มปะ
ไม่ดูอ่ะ
รู้จักนักมวยปั้มที่แบบเขาเป็นมีมเยอะๆปะ
นักมวยปั้มที่เป็นมีมเยอะๆไม่รู้อ่ะ
เออ ที่แบบ <laughs> เหมือนเขาแสดงเป็นทหาร แล้วก็เหมือนแบบเป็นมีมที่แบบ you can't see me อะ
รู้จักแต่เดอะร็อกอ่ะ
<laughs> คนที่แบบเป็นมีมว่าแบบ you can't see me อะ
ไม่รู้ด้วยค่ะ
search search search
นักมวยปั้มภาษา
อ๋อ
หมดเวลา
เฉลยก็ได้คือหนูว่าทำคอนเทนต์อยู่ว่าให้โทรหา member แล้วก็ให้พูดคำที่หนูจับฉลากได้ทักทายผู้ชมค่ะ
สวัสดีค่ะหนูเป็นแฟนคลับเดอะร็อกค่ะเพราะฉะนั้นหนูไม่รู้จักจอห์นซีน่าค่ะ
แอดมินบอกว่าพี่ยูจี้รู้จักอ่ะ จอห์นซีน่า
รู้จักแต่เดอะร็อกอะก็แล้วก็แต่เดอะร็อกอะ
ไม่เป็นไร โอเค เดี๋ยวเจอกันนะ ขอบคุณมากครับ
เจอกันค่ะบ๊ายบายค่ะ
ครับจุ๊บๆดู MasterChef ให้สนุก จุ๊บๆ <laughs> โอเคค่ะสรุปคนแรกของเราผ่านไปก็ล้มเหลวนะคะ <laughs> เพราะฉะนั้นเราก็จะมาเริ่มคนที่สองกันเลย คนที่สองเราจะโทรหาเฟิร์มแล้วกัน น้องเฟิร์ม คำว่าลุงพลนะคะ โอเคค่ะเราว่าเฟิร์มต้องทำได้แน่นอนแบบ 100% ชัวร์นะคะเดี๋ยวเราจะมาโทรหาน้องเฟิร์มกันนะคะ
อย่างจะ
ฮัลโหลจ้าทำอะไรอยู่อ่ะ
เฮ้ย กำลังนั่งโง่
<laughs> จริงเหรอเออถามเลยดิไอ ในข่าวอะที่น้องชมพู่อะคนที่ดังๆอะเขาชื่ออะไรอะ
อ่ะ ชื่อลุงพล
เย้ โอเค thank you มากเราตอนนี้ทำคอนเทนต์
ถ้าโทรมาถามแค่นี้อะนะ
ก็คือเหมือนแบบเล่นเกมว่าเออฉันโทรไปหา member ทุกคนแล้วก็ให้พูดคำที่อยากพูดแล้วคำที่เธอจับฉลากได้คือลุงพล
ขอร้อง
เออทักทายแฟนคลับทักทายแฟนคลับ
สวัสดีค่ะเฟิร์ม Aliszt ค่ะฝากติดตามด้วยนะคะเขารู้หมดเลยว่าหนูนั่งโง่ๆอยู่
<laughs> เขารู้อยู่แล้วไม่บอกก็รู้ ขอบคุณมากนะจุ๊บจุ๊บ
โอเคค่ะ ค่ะฝากติดตาม Aliszt ด้วยนะคะ
ขายเก่งค่ะรักค่ะ
ขายเก่ง
จุ๊บจุ๊บ
โอเคจะรอดูในคลิปครับ
<laughs> ค่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอเคค่ะต่อไปคนที่เราจะไปโทรก็คือ พี่กะทินั่นเองค่ะเย่ก็คือมาคำที่จะได้ก็คือ <laughs> ว่า ผมเป็นจูนีเบียวนะคะ โอเคค่ะได้แหละเราก็จะ โทรหากันเลยนะคะโอเคค่ะเนื่องจากพี่กะทิเมื่อกี้เหมือนจะยังไม่รับนะคะแบบดู busy busy ไปหน่อยก็เรามาโทรหาเนเน่กันก่อนค่ะโดยที่เราจะเอาคำเดิมจากที่จับฉลากเมื่อกี้นะคะก็คือคำว่าผมเป็นจูนิเบียว โอเคค่ะมาโทรหากันเลยรับเถอะเนเน่ เนเน่รับแล้ว
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ค่ะ
ทำอะไรอยู่อ่ะ
ฟังกินหนมอยู่
เหรอกินอะไร
กิน ครัวซองทำไมอ่ะ
อ๋อ อ๋อโอเคเปล่าแค่จะถามว่าแบบพี่ยูจี้อ่ะชอบพูดคำว่าอะไรนะที่คำแบบเหมือนยังไม่โตอ่ะ
คำเหมือนยังไม่โต
เหมือนแบบอ้ายคำที่แบบเป็นแบบยังไม่โตอ่ะ <laughs> แบบอยู่ยังอยู่แบบมสองอยู่อะไรเงี้ยแบบ
ฉันจะต้องนึกออกใช่ไหมเนี่ย
ใช่
พี่หวาน
อะไร
ไอ้บ้า
เอาว่าเป็นเหมือนแบบโรคอะไรที่เหมือนแบบเป็นอาการของแบบเด็กยังไม่โตแต่คือแบบโตแล้วอ่ะ
อ๋อเบียวเหรอ
เออเออเออที่คำเต็มๆคือคำว่าอะไร
จูนี่เบียวไง
เออแล้วก็พี่ยูจี้ที่พี่ยูจี้บอกว่าไม่เป็นไม่นะอะไรเงี้ย <laughs> พูดมาเลย
อันนี้ทำอะไร
โรคที่แบบยังไม่โตคือโรคอะไรนะ
จูนี่เบียว
เออคำว่าแบบเส้นผมที่อยู่ข้างบนแบบหัวเราคืออะไรนะ เอ้ยไม่ใช่เมื่อกี้จะพูดเลย โอ้ยขอโทษโอเคตอนนี้ถ่ายคอนเทนต์อยู่คือโทรหา member แล้วก็ให้พูดคำที่แบบเราอยากให้พูดที่แบบจับฉลากได้ภายในแบบ2 นาทีคำที่เนเน่ได้คือคำว่าผมเป็นจูนิเบียว
มันยากมาก
ใช่ปะ ฉันบอกแล้วว่ามันยากอะทีมงานเขียนให้อะคำว่าผมเป็นจูนิเบียวก็
มันยากมาก
ไม่เป็นผลสำเร็จนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะมาต่อที่คำอื่นก็เหลืออีกแค่คนเดียวก็จะถูกทำโทษแล้วแต่ว่าเราเชื่อว่าคนอื่นทำได้ แต่เย่ต่อไปเราจะมาโทรหาไมมิ้นกันนะคะหวังว่าน้องจะรับโทรศัพท์นะคะมาจับฉลากกันก่อนดีกว่า คำว่า โมร็อก นะคะคืออะไรอ่ะคืออะไรอ่ะโอเคค่ะทุกคนโมร็อกเนี่ยค่ะก็คือเมืองในแร็กนาร็อกนะคะที่เป็นดิลลามอ something like that นะคะ โล
โล
ไมมินทำอะไรอยู่
อ่านคอมอยู่
อ๋อโอเค ไมมินรู้เราเคยเล่นแร็กนาร็อกปะ เฮ้ยอย่างเงียบ
ไม่
อย่างเงียบดิ search
ไม่
ให้พี่หน่อยดิเมืองในแร็กนาร็อกที่ที่เป็นแบบเมืองในดิลามน <laughs> ดิลาแมท
อะไรเงี้ย
อ่านชื่อมาว่ามีชื่ออะไรบ้าง
วายคุณไม่ search เอง
ขอร้องขอเร็ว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  ลงยุ่งอยู่
อะไรวะ
เร็วเร็วเร็วขึ้นต้นด้วยตัว M อ่ะ พูดมา
มันไม่มี
นั่นแหละ เอามาสักชื่ออะ
มันไม่มี จะหาไม่เจอ
ในแร็กนาร็อกอ่ะ
มันมีแต่พอนทิลาซิตี้อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
หมดเวลา
อะไรอ่ะ เล่นอะไรกันเนี่ย
ทีมงานก็คิดคำว่าแบบอะไรก็ไม่รู้อ่ะแบบคำว่าโมล็อกอ่ะเป็นเหมือนแบบคำเมืองในแร็กนาร็อกอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
อย่าจับฉลากโดนผมนะขอบคุณค่ะ
อันนี้ผิดที่ทีมงานนะทีมงานเขา ไม่ ช่วยอะไรเลยคำยาก ค่ะเนื่องจากคำว่าทีมงานได้มาคิดกันแล้วนะคะแล้วก็หนูก็คิดด้วยนะคะก็คือคำมันยากเกินไปนะคะเพราะฉะนั้นทีมงานก็เลยลดหย่อนให้โดยการที่ถ้าสมมติ ผิดอีกคนนึงก็โดนทำโทษแล้วกันค่ะแต่ตอนนี้ก็ยังไม่โดนทำโทษเย้ โอเคค่ะงั้นต่อไปเราจะมาโทรหาพี่ Peam กันเลย คำว่า ปังปุริเย่นะคะเย่ คำนี้พี่ Peam น่าจะพูดได้แน่นอนโอเคเราจะไปโทรหากันเลย ฮัลโหลพี่ Peam พี่พิมพ์ทำอะไรอยู่อ่ะ
เออเล่นเกม
อ๋อ โอเคพี่พิมพ์ถามหน่อยเวลาแบบเราจะพูดว่าแบบเฮ้ยแบบมันดีมากอะไรเงี้ยหรือว่าแบบเฮ้ยมันเลิศอะไรเงี้ยเราจะพูดคำว่าอะไร
อ๋อแล้วมันเริ่มอะไรอ่ะแต่ซ้อมแล้วมันเป๊ะเหรอ
ใช่ใช่
พูดว่าอะไรดีอ่ะ
หรือไม่ก็เพลงใหม่อ่ะเพลงใหม่ของมิลลี่อ่ะ
สุดปัง
เออแล้วคำว่าปังเนี่ยมันพูดแบบอะไรต่อปังแบบ
ปังบูเรีย
เออ
คืออะไรอ่ะ
ก็คือโทรหา member แล้วก็ให้พูดคำว่าที่แบบหนูจับฉลากได้ใช่
อ๋อ
แล้วพี่พิมพ์ก็ได้คำว่าปังปุริเย่
เย้
เย่ ขอบคุณพี่พิมพ์มาก
โอเค
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ก็พี่พิมพ์ก็ทำได้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราจะมาลุ้นอีกคนหนึ่งก็คือพี่กะทิกันนะคะ ผมว่า เขาเรียกผมว่าเอเลนนะคะคำนี้นะคะก็มาดูกันว่าพี่กะทิจะรับโทรศัพท์หรือเปล่านะคะ
A few moments later.
ฉันกดคอไปแล้วเนี่ย
ฮัลโหล
ฮัลโหลพี่เจนนี่
ว่าไง
ทำอะไรอยู่เหรอคะ
อ๋อพี่เพิ่งเล่น PUBG เสร็จ
อ๋ออ๋อกับวงใช่ไหมที่แบบเตรียมไปแข่ง
ใช่ใช่
โอเคพี่เจนนี่ช่วยอะไรหนูหน่อย
ใช่
แบบ
อ๋อ
แบบในฐานะที่พี่เป็นวงอเมริวอะ ค่ะ
อ๋อ
ค่ะเออพี่แบบ
ตื่นเต้นนะเนี่ย ตื่นเต้นนะเนี่ย
เพลงใหม่เพลงของพี่เสดิร์ดชื่อว่าเพลงอะไรเหรอคะ
ฮะ
เพลงใหม่ของพี่เสดิร์ดชื่อว่าอะไรเหรอคะ
เอ่อ เอเลนปะ เขาเรียกผมว่าเอเลนปะ
แบบ ใช่ เย้ โอเคพี่เจนนี่ขอบคุณมากค่ะเปล่าพอดีตอนนี้ทำคอนเทนต์อยู่
โอเค
แบบหนูอะโทรไปหาแบบ member วง Aliszt ใช่ไหมว่าแบบ
อ๋อ
ให้พูดคำที่แบบจับฉลากได้
อ๋อจริงเหรอ
ใช่แล้วก็เหมือนแบบคือที่จริงอ่ะหนูอะต้องโทรหาพี่กะทิแต่พี่กะทิไม่รับโทรศัพท์เลยอะไรอย่างนี้แล้วหนูก็เลยเหมือนแบบลองหา contact คนอื่นก็เลยมีพี่เจนนี่
อ๋อโอเคดีใจด้วยนะ
ค่ะ ขอโทษที่รบกวนนะคะขอบคุณพี่มากเลยแบบ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่ช่วยชีวิตมากโอเคขอบคุณค่ะ
โอเค
สู้ๆแข่งผับจีนนะ
โชคดีนะ โอเคโอเคเจอกัน
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
โอเค
จบไปแล้วนะคะกับคนสุดท้ายแล้วก็ขอบคุณพี่เจนนี่อเมริวมากเลยนะคะที่ช่วย เล่นเกมอะไรเบลอๆกับหนูนะคะแล้วก็เมื่อกี้เหมือนหนูแบบ ก้าวขาข้างหนึ่งลงนรกไปแล้วนะคะ แต่ว่าก็จะมีแบบนางฟ้าพี่เจนนี่ที่แบบมาช่วยดึงเรานะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะเย้แล้วก็จบกันไปแล้วนะคะกับคลิปเล่นเกมของเรานะคะ ก็ถ้าสมมติทุกคนอยากเห็นวีวันทำอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นี้ตรงใต้นี้เลยนะคะ ว่าอยากให้แบบเห็นวีวันลงโทษอย่างงู้นอยากให้เล่นเกมอย่างนี้ทำ challenge แล้วก็บอกมาได้เลย เราจะมาดูกันนะคะ แล้วก็จะมาคัดเรื่องกัน โอเค ขอบคุณที่ติดตามจนจบคลิปนี้นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกริ๊ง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 ตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากค่ะ